เอาละครับในช่วงนี้นะครับท่านที่สนใจพวงมาลัยรถยนต์นะครับที่มีการนำไม้นะครับมาสร้างเป็นจุดเด่นให้กับพวงมาลัยแต่ว่าการใช้งานเนี่ยเรียกได้ว่าแข็งแรงนะครับเหมือนกับเหล็กเลยเพราะว่าภายในเป็นเหล็กอยู่แล้วนะครับผมในช่วงนี้เราจะมาดูกันครับว่าพวงมาลัยเหล่านี้นะครับมีขายที่ไหนบ้างครับพี่
ภายในเป็นเหล็กค่ะ ช่วงนี้ก็คือขายตรงขายปลีกอยู่กับบ้าน แล้วก็ขายผ่านลูกค้าทางอินเทอร์เน็ต
อ๋อทางเว็บไซต์
ทางเว็บไซต์ด้วย
นะครับผมแล้วก็ยังมีไปออกบูธออกงานต่างๆนะครับ
ออกบูธออกงานโชว์ทั่วๆไป
มีออกงานอะไรบ้างครับ
มีออกงานกาชาดงาน OTOP City ที่เมืองทอง
ครับ
แล้วก็มีงานเกษตรอย่างเงี้ยหาไป แล้วก็บางครั้งก็ได้เข้างานของธงฟ้าเขาก็มีเชิญไป
ครับ ก็หลากหลายเลยเรียกได้ว่าหน่วยงานราชการที่เข้ามาส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดนะครับนอกจากในเรื่องของ
หลากหลายค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
OTOP แล้วนะครับผมแล้วก็ของพี่เองเนี่ยมีความหลากหลายนะครับทั้งรูปแบบแล้วก็เรียกได้ว่ายึดกลุ่มผู้บริโภคนะครับทั้งกลุ่มของวัยรุ่น กลุ่มของผู้ที่ชอบแบบว่าความเรียบร้อย
แล้วก็
เรียบง่ายแต่ว่าสวยงามคลาสสิกนะครับแล้วก็กลุ่มของสตรีด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของพวงมาลัยรถยนต์แล้วก็
ค่ะ กลุ่มสตรีด้วย ใช่ค่ะ
ยังมีงานสั่งทำนะครับ
กลุ่มที่เป็นพวงมาลัยเก่ารถเก่า
ครับ
ที่ต้องการใช้วงเดิมซึ่งหาซื้อคอไม่ได้กลุ่มรถยุโรปรถเก่าๆจะหาซื้อคอไม่ได้
ครับ
เขาจะไม่ผลิตออกมาขายเขาต้องใช้
ครับ
part เดิมมาหามา modify ใหม่ทั้งหมดเลยมาซ่อมใหม่
ก็ทำได้
แล้วสวยด้วยค่ะ
นะครับผมถ้าเกิดว่ามีใครสนใจเนี่ยเขาอยากจะสั่งซื้ออะไรแบบนี้ครับผมต้องเอาถ้าเกิดว่าคนที่ต้องการนำพวงมาลัยเก่ามาส่งซ่อมก่อนนะครับเวลาในการซ่อมเนี่ยนานไหมครับ
ค่ะ ใช้เวลาอาทิตย์หนึ่งค่ะ
1 อาทิตย์เอง
หนึ่งอาทิตย์ค่ะ
ต้องมาคุยกันก่อนนะทำความเข้าใจกันก่อนไหมครับ
ก็มาสั่งได้เลยค่ะ ว่าต้องการยังไงอะไรไงก็จะเขียนแบบตามสั่งไว้ให้เลย
ครับ
คุยกันตกลงกัน หรือไม่ก็บางรายก็ให้ทางเราออกแบบให้ แล้วก็ไม่สะดวกมาส่งไปรษณีย์ก็เห็นถูกใจ happy กันทุกรายที่ส่งเข้ามา
ครับแล้วก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าซื้อไปแล้วเนี่ยนำไปใช้แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรเราก็รับซ่อมให้ด้วย
ค่ะรับเปลี่ยนเคมให้
นะครับก็สร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคนี่คือจุดหนึ่งนะครับของผู้บริโภคภายในประเทศ
ให้ผู้บริโภค ค่ะ
พวงมาลัยของเรานี่ส่งขายยังต่างประเทศด้วย
เมื่อก่อนมีคนชลบุรีเขาเอาไปส่งออสเตรเลีย
อืม
แต่มาพักหลังๆนี้รู้สึกหายไป แล้วก็มีคุณพรบริษัทสกายไฮของอเมริกา
อืม ครับ
ก็มีเข้ามาติดต่อแล้วก็หิ้วเข้าไปเป็นครั้งครั้งเป็น job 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 ละ10อัน15อัน
ก็แสดงว่าสินค้าของเราเนี่ยผลิตออกมาเนี่ยนอกจากความสวยงามแล้วเนี่ยคุณภาพมาตรฐานเนี่ยก็ยังผ่านการรับรองจากหน่วยงานราชการของเราเองแล้วก็ไปถูกตาถูกใจนะครับกับผู้บริโภคของต่างประเทศเขาด้วยนะครับมีความหลากหลายในด้านของพวงมาลัยแล้วเนี่ยนอกจากนี้แล้วยังมีสินค้าชิ้นอื่นอีกด้วย
ค่ะ ค่ะ มีสินค้าต่อยอ
นะครับ
ดจากงานของพวงมาลัยรถยนต์เนี่ยนะคะ
ครับก็จะมีอะไรบ้างครับ
ต่อยอด กลุ่มคนที่ทำพวงมาลัย
ครับ
ก็จะมีลูกๆหลานๆซึ่งเราก็จะดึงหลายๆครอบครัวประมาณไม่ถึง10ครอบครัวที่มีลูกๆดึงเขามาทำตัวนี้
ครับ เหมือนกับว่าเอาเวลาว่าง
ใช่ค่ะ
มาสร้างให้เกิดเป็นรายได้ขึ้นมา
ใช่ค่ะช่วงปิดเทอมช่วงวันหยุดก็ดึงเขามาทำตัวพวกนี้
ครับ เป็นตัวปูนปลาสเตอร์นะครับที
ค่ะติดเป็นตุ๊กตาติดหน้ารถ
่ นะครับก็น่ารักดีนะครับก็อันนี้ก็คือส่งเสริมอาชีพให้กับเด็กๆเยาวชนที่เขามีเวลาว่างนะครับ
เด็กๆกลุ่มลูกๆค่ะลูกๆของสมาชิกในกลุ่ม
ครับแล้วก็ทำให้เขาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ
ก็มีรายได้ใช่ค่ะเขาก็มีรายได้ด้วย
นะครับนอกจากนี้เรายังมีอีก
มีเป็นเสื้อผ้าก็คือเวลาคุณพ่อบ้านทำพวงมาลัยคุณแม่บ้านว่างเดี๋ยวจะไปทำอย่างอื่น
ครับ
ก็ดึงมาทำงานเสื้อผ้า
อ๋อเป็นงานเสื้อผ้าแบบนี้
ค่ะดึงมาตัดเย็บเสื้อผ้า
นะครับก็เป็นเสื้อผ้าแบบนี้นะครับอันนี้คือกางเกง
เป็นกางเกงใส่นอนกางเกงวัยรุ่นเป็นกางเกงหูรูด
นะครับ ครับ
แล้วก็มีกางเกงเป็นกางเกงเล กลุ่มวัยรุ่นก็จะนิยมใส่
ครับ
กลุ่มแม่บ้านเขาจะนิยม
ตรงนี้เราเองก็มีความรู้
ค่ะ สมัยก่อนตอนที่ยังไม่ได้แต่งงานกับคุณสุรินทร์มาเรียนจบแต่เย็บเสื้อผ้าและพีค่ะก็เลยใช้วิชาความรู้เก่าๆมาเคาะสนิมแล้วก็มาริเริ่มทำเป็นงานต่อยอด
ครับ ครับก็สร้างสรรค์เกิดขึ้นมาเป็นสินค้าที่สำคัญก็คือยังส่งเสริมอาชีพให้กับกลุ่มชาวบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ด้วยความหลากหลายแบบนี้ครับผมมีความคิดอะไรครับเวลาที่เรานำสินค้าไปขายเนี่ยมีทั้งพวงมาลัยมีทั้งตัวตุ๊กตานะครับของเด็กๆแล้วก็มีทั้งเสื้อผ้าของคุณสุภาพสตรีนะครับ
มีความคิดว่าถ้าหากว่าเราขายพวงมาลัยรถยนต์อย่างเดียวเนี่ยคุณสุภาพบุรุษเข้ามาดูเนี่ยนานค่ะในการคุยกันเรื่องการใช้รถเพราะว่าแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อแต่ละ รุ่นเบอร์แต่ละปีเนี่ยรถของแต่ละปีเนี่ยมันจะต้องมีตัวคอด้วยทีนี้การคุยต้องสื่อสารกันให้เข้าใจมิฉะนั้นแล้วซื้อไปจะใส่ไม่ได้
ครับ ครับ
มันจะผิดรุ่นผิดแบบ ฉะนั้นแล้วก็มาคิดค้นเอ๊ะทำยังไงนะจะดึงทั้งภรรยาเขาและลูกเขาให้สนใจสินค้าพอๆกับคุณพ่อ
ครับ
ก็เลย มีคุณตาล
ครับ
ได้ความคิดจากไอเดียจากคุณตาลเป็นเจ้าหน้าที่เอ๊ะทำไงดีนะได้ความคิดเข้ามาแล้วเขาคุยเขาทำพี่ต้องหาวิธีทำอะไรก็ได้ที่ดึงได้ทุกรูปแบบ
ครับ
ดึงทั้งภรรยาแล้วก็ลูกด้วยก็เลยเอาละตัวนี้ได้เลยพอมีความรู้
ครับ
ก็แต่เย็บเสื้อผ้าทอผ้าค่ะ
มาต่อยอดเป็นตัวนี้ขึ้นมา
อันนี้ถ้าคุณแม่มาคุณแม่เขาก็จะดูผ้าพวกนี้ด้วยเป็นข้าราชการจะสนใจมากส่วนตุ๊กตาดุกดิกก็จะเป็นของลูกๆมาถึงก็จะอยู่เพลินนะคะคุณพ่อก็ดูไปนี่คือโอกาส
ครับ ครับ ครับ
เป็นการช่วงชิงตลาดเลย
เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับนอกจากความรู้ความสามารถนะครับในการผลิตสินค้าแล้วอีกอย่างหนึ่งครับที่จะทำให้ธุรกิจนั้นประสบความสำเร็จได้นั่นก็คือเรื่องของการมองทางการตลาดนะครับมองให้กว้างครับมองให้นึกถึงความหลากหลายนะครับของสินค้าที่จะยึดกับกลุ่มของผู้บริโภคได้นะครับและถ้าเกิดว่ามีใครสนใจนะครับอยากจะเข้ามาดูนะครับทั้งสินค้าของเราเองนะครับพวงมาลัยรถยนต์นะครับแล้วก็เครื่องประดับยนต์ต่างๆนะครับรวมไปถึงเสื้อผ้านะครับแล้วก็ในส่วนของตุ๊กตาของเด็กๆเหล่านี้ด้วยเนี่ยจะติดต่อพี่ได้อย่างไรครับ
เสื้อผ้าพร ตุ๊กตาติดหน้ารถค่ะ ติดต่อเบอร์โทรได้เลยค่ะ086ค่ะ167 7306ค่ะคุณสำอางตำหนิงามค่ะ
ครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับยังรวมไปถึงถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะเข้ามาดูให้ลึกซึ้งอาจจะมาขอความรู้สะดวกไหมครับ
ได้ค่ะสะดวกค่ะ
นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับแล้วมีอะไรอยากจะฝากไหมครับเกี่ยวกับเรื่องของภูมิปัญญาดีๆเหล่านี้ครับที่ถ้าเกิดว่าเรามารู้จักนะครับในการจัดระบบระเบียบต่างๆเนี่ยก็จะเกิดความสำเร็จขึ้นมาได้ในการผลิตสินค้าแบบนี้ครับ
ติดต่อเข้ามา มีความคิดว่าถ้าหากว่า เราพอมีเวลาที่จะแบ่งปันความรู้หรือว่าไอเดียที่เรามีอยู่ ถ้าหากว่ามีใครสนใจเข้ามา เราก็แบ่งปันกันได้ แนะแนวกันได้
ครับ
แต่ว่าถ้าท่านใดสนใจก็คือต้องเข้ามาพูดคุยกัน โดยตรงก็คือต้องเข้ามาเลยค่ะเข้ามาคุยกันมาสื่อสารกันให้เข้าใจว่าต้องการแบบไหนอะไรยังไง
ครับ
ส่วนเรื่องช่องทางตลาด พอมีช่องทางค่ะ
ครับนะครับก็อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นความน่าสนใจนะครับเป็นการเกื้อหนุนกันนะครับสำหรับเครือข่ายต่างๆครับที่ถ้าเกิดว่าสนใจนะครับในความรู้ทางด้านของการผลิตสินค้านะครับแล้วก็ทางด้านของการตลาดด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามีเวลาว่างๆก็มาปรึกษากับพี่สำอางเขาได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับฝากถึงผู้บริโภคนะครับที่จะต้องช่วยกันครับอุดหนุนสินค้าดีๆของคนไทยครับภูมิปัญญาไทยนะครับที่เรียกได้ว่าความรู้ความสามารถนั้นไม่แพ้สินค้าที่ผลิตมาจากต่างประเทศเลยครับ
ปรึกษาทุกปัญหา OTOP ได้ที่ 021416050